สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมานึ่งหมกไก่ครับผม หมกไก่แต่ว่านึ่งเอาครับผม ใส่ข้าวเบือ พริกครับผม กระเทียม ข่า ตะไคร้ครับผม โอ้ย เน้นๆ ครับผม เครื่องเน้นๆ ขาดบ่ได้ครับผม น้ำปลาร้าครับผม ใส่หลายนัวลึกครับผม อีกอย่างหนึ่งครับผม ขาดบ่ได้เลย ผงนัวครับผม เครื่องปรุงบ่หลายดอก นัวลึกนัวลึกครับผม ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งครับผม ผักนางตู่ หอม หอมใบบ่มีหรอกครับผม บ่ได้ไปซื้อมานี่ แต่หอมหัวครับผม ใส่หลายบ่ได้ครับผม หวาน ใส่สองหัวพอ ซอยง่ายๆ ครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม ใบมะกรูดครับผม น้ำปลาครับผม ใส่หลายเค็มหลาย จะเอาคืนบ่ได้ครับผม เคล้าให้เข้ากันครับผม บัด ให้เข้ากันครับผม หมกนึ่งไก่ครับผม บ่เวิร์กครับผม บ่เวิร์ก เข้ากันแล้วครับผม นวดกัน เฮ็ดอันส้มปลาพุ่นละครับผม เฮ็ดหลายไปนี่บ่ได้กินผู้เดียวครับผม กินนำกันสี่คนครับผม กินแลงครับผม กินแลง อ๋อ คลุกเคล้าต่อครับผม สิใส่อันซึ่งเลยครับผม บาดเบิดบ่ฮู้นี่ ซึ่งคือน้อยแท้ คิดว่าเบิดอยู่ดอก นี่ครับผม ซึ่งผมก็ได้ ใบตอง ใบตองห่อครับผม ครับ นี่น้ำนัวมันอยู่ใต้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็สิยาวแหน่จักหน่อยครับผม บ่ต้องหมักเหิงครับผม นึ่งเลย ง่ายๆ ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ